คุณ ส่วนผมนะชอบคุณนะแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ
สวัสดีค่ะเจอค่ะเจอกับปังจังอีกแล้วนะคะ วันนี้นะปังจะมาเล่น Recording Bot นะ ซึ่งเป็นการหนีหน้าคนนะคะ เราเคยเล่นกันไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นอีกนะคะ วันนี้ใช้เปิดกล้อง กล้องเข้าไปเล่นกันเลยนะแล้วก็เข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งโหแมปกระตุกมาก ดู คนเล่นเยอะแน่ๆเลย ดู What is this ทำไมถึงแมปกระตุก โอ้โห ไม่ทันแน่ คอยดู <laughs> ทำไมมันแมปกระตุกอย่างเงี้ยวะ อ่ะอ่ะโอ้โห กระตุกมาก เดี๋ยว
กระตุกจังเลย
ทำไมแมปกระตุกอย่างเงี้ย คนเล่นเยอะมาก โอ้ ใครปาฟุตบอลมาวะเนี่ย โอเคนะคะ เราวิ่งหนีกันเลย วิ่งหนีก็มาเล่น วิ่งวิ่งวิ่ง ยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอหน้าหนีคนนะ มันอยู่ในนี้แหละ เออ ว่าไป นี่นี่ อือหือโอ้ยอุ้ยมาแล้ว โอ้โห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 โอ้ยโอ้ยโอ้มาแบบ อือหือมาแบบตกใจเลยอ่ะ ตาเกียอือหือวิ่งมาเลย วิ่งมาเลยเฮ้ยไอ้
เก่ง
อือหืออือหืออือหือไรเนี่ยแมปก็กระตุก
เก่งแล้วหลังเก่ง
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวไร ตัวไร
ไม่ฟัง
สาวสาวสาวดูเตอตกใจให้เหมือนมด เฮ้ยเฮ้ยเอาเฟรดดี้เฟรดดี้เฟรดดี้มาเฮ้ยเข้าก่อนเพื่อน เข้าเข้าเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาได้ไหมเนี่ยโอ้มันไปยังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตากระตุกเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเอาเราออกไปตรงนี้กันดีกว่า มันมีทางให้เราเข้านะ เฮ้ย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 ไอ้เจอือหือ จะบอกนะว่าต้อง reset ใหม่อ่ะ โอ้ย ขอ reset ใหม่เถอะเฮ้ย เดี๋ยวเราให้มัน reset เราก็มาตายในห้องน้ำ โอเค เราตายในห้องน้ำเรียบร้อย โอเค เกิดใหม่ โอ้โห เข้ามาก็เจอเลยเออโอ้ my god โอ้ไม่อยากออกไปวิ่งเล่นน่ะลานไปเลยนะครับน้องๆ โอ้โอ้โห โอ้โห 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 ไปแล้ว ไปแล้วเพื่อน ไปแล้วเพื่อนไอ้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปทางไหนดี อย่าเข้าไปใกล้ทางมันแต่มันก็จะ เออตาลาย มารัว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  เพื่อ แบบนี้เราเล่นตั้งนานนะคะเราก็เลยสไลด์เป็น โอ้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 เฮ้ยเจออะไรเพื่อนเจออะไรเฮ้ยลูกทางเข้าทางเข้าทางเข้า ทุกคนอยากขึ้นไปดูข้างบนน่ะเอออยากรู้ว่ามันคืออะไร ดูหน่อยสิ โอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนิดนึง อยากขึ้นไปดูข้างบนน่ะ <laughs> อยากเจอหน้ามัน โอ้โอ้เฟรดดี้ เฟรดดี้อยู่ข้างบนน่ะ เอาดีวะ เฮ้ย ฮัลโหล ไฮอยู่ไหมอ่ะโอ้พาขยับ มาไหมวะ โอ้ยไม่มาแล้ว ไอ้ ระวังลูกหน้าคนวิ่งนะ อือหือ อือหืออือหือ โอ้โห นี่มันแจกกันไปชุดเลยมั้งเนี่ย แหละ อือหือ สงสัยฉันต้องไป ไป อ๋อ อือหือ นี่มาห้องน้ำอีกแล้วนะเนี่ยเราต้องวิ่งไปริ่งไป เราจะวิ่งไปนะคะแบบเออสปาร์ตันเนอะ ไอชิปเอ้ยลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง อ่ะอ้าวเฮ้ยเฟรดดี้โอ้โห อือหือ สงสัยคนเล่นเยอะมั้งแม็กก็เลยกระตุกบั๊กอะไรสักอย่างไปแล้วครับอู้ โอ้โหนี่มันติดกำแพงเลยมั้ง อือ Oh my god, what is this? Oh no! Oh my gosh! อือ What is this? What is this? เอื้อ โอ้ สงสัยคนเล่นเยอะกระตุก อือหือ มารอบนี้กระตุก ดู คนเล่นเป็นเออสิบเอ็ดแสนเลยนะ โอ้เฮ้ยไม่กล้าเอาไปเอื้อ โอเค วิมันไปยังอ่ะ ไปยังเอ้าทางเปิดทางเปิดเอ๊ะกระปะจ่าโห อุตส่าห์จะออกไอ้นี่มันก็มา What อือหือ รอบนี้จะผ่านไหมเนี่ยเออสมิดะเออเออวากามาตะเออเออเออ เออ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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปเออเออติดประตู เฮ้ย มันมัน ขี้เกียจอยู่ในห้องน้ำอ่ะ เออ เผื่อขี้เกียจอยู่ในห้องน้ำเพราะเราไม่ได้เข้ามาห้องน้ำ โอเค มาที่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อห้องตรงนั้นไง เฮ้ย วิ่งไปวิ่งไป ชึบชึบโอ้โห เล่นได้ไหมเนี่ยลูกบอล เตะได้ไหม เตะได้ ไม่เตะได้อ่ะ แล้วเขาแล้วลูกบอลนี้จะเอาไว้ทำอะไร เตะก็ไม่ได้ อือหือเวทีใหม่นี้ตัวใครตัวมัน โอ้ มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้ ยอมแพ้อย่ายอมแพ้ลูก เออเข้าไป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 เดี๋ยวผู้รอดชีวิตแล้วนะคะเออ เออเออเอ้ยเอ้ยเออไปจ้ะไปไปไปเข้าไปจริง นะคะขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ค่ะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ